โนเกิดปีหมูถ่อมตั้งในค้าลาวคุณเลินเข้าเต็งโจจัตตาในปีในตอนตาผู้ยิงเตเป็นปีตีลีมีอำนาจจันทัดยาจันทันย่าทูเอ่อคืนอยา่ในโจจัตตายังมีลาวฝ้าหมจมมีรองหลีหมจมอยู่เสเสร็จเต็เมกว่าเลยกามลีโจลาบมาถึงพักดูเฮินเกวยกาวามีลาวอาว่ามงกลา เราอ่าลองการผิดหมอ้อนะฟังสติอย่าเปรียบกว่าสุกยุงจอมร่องของเปิ้นลันล่นๆนะเวะ้ยได้เว้ยฟังเตี้ยยา,สายใส่ไหปายสีอ่าที่เฮ็ดอีสั่งโดยได้ฟังใส่ไหปายสีอันว่าร่องดีกว่าว่าใส่ร่องเมื่อว่าเอานั่นนะ,นะปันนําเป็นตัวนะเพราะเป็นผู้จปีนอําอคลีกหือได้ฟังอง,องจุองจุ ลองมือที่สามที่สี่ลองหังกบ้านกันเนาะมงไทยเนี่ยมีเนาะลองกิกวาจูว่วะอย่างก็มีปไปเลยไปเถอ่เนาะมีเจอพอมีลองพิษถิงตั้งผู้หญิงอ่งฮั่ตึงเตะเล็กการอามันอนะ่ะทิงดันแล้วก็ตึ้มเป๊ะมันดันแล้วก็ตึ้มเจะตาดันแล้วก็ตึ้มเนี่ยเนาะอ่าเป็นฮั่ตึงเตะเป็นผ่ายซุ่มผ่ายกันยาเนี่ยเขาเตะๆเย็น,ดยนๆดีเซเปิลนะผู้ว่าที่ทิงอ่ะก็เป๊ะอ่าวาการกัดอ่ะก็ยอมหม่ยอมไม่ ตีโมตีน่ะรีเพเนะนยา่ยาแล้วก็อําถูกดีออกข้าวตั้งหนะ้าขิงข้าวยากลางขึ้นค่ะอ่าตียาเมียวอ่ำดีเฮ็ดให้ายไง่ายไหนเนาะตีลําลองนั่นก็ถูกดีเอาอ้างจากแคมสาลเนี่ยโยกต่างหัวย้อนซูตามตีขุนเหลืองเน,นาวันเหลือนมูนเอาถึงเหลือนมูนมาเอาอ้างจากแคมส์ศาลใส่ในมือใส่ยอดสูดที่กลางป่าเนาะด้วยหันเหลือนมูนดีๆแจงๆแรงแรนะฮะ ก็ตัดที่ย้อนสู้เฮกูมิเอกูลองนั่นเตะโตเข้มแดมดีนคะครับเป็นปีทีให้เธเขากำดีอะไเหมือนกันตอนปัจจันติอย่าลืมว่าการด้วยเปลี่ยนต่าง12ปีตัวสั้นในในตอนตากล้นตัต้งน้ำค่ะอันเสิร์ตะก็เหล่าก็นหนึ่งพอสังเขืแเข้มๆหมันแมีนเอาลีนีสียงเลี่ยงเหมือนตาหันตาตัหวห้งองคอในก็กลับสืบเขามากขึ้เลยเปิ้ลจอยแถมอยู่ค่ะนะฮะ ซึ่งือก็ฝากพี่น้องเขาจอกันติ๊กไลรเตกเชฟปันอาจารย์อีนึงปียอนขอบเจออย่าน้ำค่ะแต่เป็นแห่งเจอปันอาจารย์นั้นเฮ็ดสืบกว่าเขายาวตีหล่ำรองสังปาเจอเขอรจุดด้วยปีต่างกะลากับสืบเขามาในตีหมายฟง065 66 99 363ห้าาซ้ำทางกัมหนึ่งค่ะ065 66 99 363หกหกเกเก้าสามหกสานะ่66 66 66 66 36 36นงก็ฝากพี่น้องเขาเขาเจอกันติ๊กไลรเตกเชฟปันอาจารย์อีนึงนะนะฮะเงาตูงตอนตากลูนเกิด12ปีตัวสั้นในี่ก็ อาจารย์ได้ร่วงไว้ปันเต็มเต็มทนทนเยะคะ้ค่ะลงปั่นจีมดตั้ง12ปีตัวซั์เยะาขาสังวัดตัวเหลียวเลยตัวหันเงาตุ้งหัวหน้าอยู่ในจึงขึ้นสืบเด็กขมัดด้วยแทงในเพยดในคาเลตอนแต่งเงาตุ้งหัวหน้าย้อนขึ้นยังไว้กันหน้ก่อนคะ่ะทบยากันทั้งเมอือในเงาตุ้งหัวหน้าสลาตึ้นรีสลากาปันเมอือว่วนถึงโจจตะว่วนถึงสงลาตึ้นรีหมายสูงค่า